คือเพื่อนๆสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับผมในคอมเมนต์ว่าให้ผมพูดเรื่องการปลูกพริกว่ารายได้ของการปลูกพริกมันเป็นยังไงปลูกดีหรือไม่ปลูกดี และก็การตลาดของพริกเป็นยังไง ความยากความง่ายมันเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ผมก็จะพูดให้ฟังนะครับผม คือเรื่องพริกเนี่ยผมมีประสบการณ์ทั้งระบบเลย คือเคยเป็นคนปลูก และก็เคยเป็นคนขายพริกนะครับผม คือก่อนที่จะมาทำสวนทำเกษตรเนี่ย ผมเคยเป็นพ่อค้าอยู่ที่สี่มุมเมือง สินค้าที่ผมขายในตลาดสี่มุมเมืองก็คือพริกนะครับ คือผมขายพริกทุกชนิดเลยนะครับผมพริกทุกชนิดเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมมันมีกี่ชนิดพริกมันมีกี่ชนิดนะครับผมทั้งพริกสดพริกแห้งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับผมอย่างที่สองเลยเนี่ย พอ ผมมาทำสวนเนี่ย ในครั้งแรกเนี่ยผมก็ปลูกพริกด้วยนะครับผมแต่ปลูกไม่เยอะนะครับผมปลูกประมาณสองงานนะครับผมปลูกพริกที่ปลูกก็คือพริกขี้หนูสวนนะครับผมพวกพริกเอ่อพริกยำพริกหยวกอะไรพวกนี้ก็เคยปลูกนะครับผม พริกเอ่อพริกเม็ดใหญ่เนี่ยเคยปลูกนะครับผมแต่พริกขี้หนูสวนจะปลูกเยอะนะครับผมไอ้เยอะของผมนี่ก็คือสองงานต้องบอกว่าการปลูกพริกเนี่ย มันเป็นรายได้ที่ดี นะครับผมเป็นรายได้ที่ดีซึ่งในครั้งแรกที่ผมมาทำสวนเกษตรเนี่ย ส่วนใหญ่ไม้ที่ผมปลูกเนี่ยจะเป็นไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นอย่างที่เราทราบกันคือมันต้องใช้เวลานานกว่าจะมีรายได้คือต้องเกินปีขึ้นไปนะครับผมกว่าจะมีรายได้เพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้นที่ผมไม่มีรายได้ผมอาศัยปลูกพริก เพื่อให้มีรายได้นะครับผมปลูกพริกเพื่อเอาไปขายให้มีรายได้แต่ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับผมแค่สองงานนะครับผมก็ต้องบอกว่าการปลูกพริกเนี่ย ความยากความง่าย มันแตกต่างกันมากนะครับผม ทีนี้ผมจะพูดก่อนว่าพริกเนี่ยมันมีกี่ชนิดที่เรารับประทานพริกกันอยู่บริโภคพริกกันอยู่นะครับผมพริกที่ใช้กันเยอะๆเลยนี่คือพริกขี้หนูนะครับผมพริกขี้หนูเนี่ยพริกขี้หนูฮอตพริกจินดาอะไรพวกนี้ ทั้งเสียทั้งเขียวทั้งแดงนะครับผมเรียกว่าพริกที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับผมพริกอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนนะครับจะเป็นพริกขี้หนูที่มีความหอม เม็ดมันมีขนาดเล็ก พริกเมืองกาญเนี่ยพันธุ์เมืองกาญเนี่ยจะเล็กและก็สวยนะครับผมพริกเมืองตราดเนี่ย ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยเม็ดมันจะป้อมๆหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นราคามันก็จะแตกต่างตามขนาดของเม็ดเม็ดยิ่งเล็กราคายิ่งแพงนะครับผมแล้วพริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาความแตกต่างเรื่องราคาก็คือ พริกขี้หนูสวนจะแพง กว่าพริกจินดาเนี่ยประมาณสองเท่าโดยประมาณนะครับผมโดยประมาณนะครับผมส่วนพริกอย่างอื่นเนี่ยจะมีพริกเอ่อพริกยำพริกยำเม็ดขาวๆนะครับผมที่เราเอาไปผัดพริกอ่อนนะครับผมเขาเรียกว่าพริกอ่อนก็ได้พริกหนุ่มก็ได้นะครับผมพริกยำก็ได้นะครับผมแล้วก็มีอีกพริกหนึ่งก็คือพริกหยวกพริกหยวกก็คือเม็ดป้อมๆนะครับผมเม็ดป้อมๆสั้นๆนะครับผม แล้วก็จะมีพริกเหลือง พริกเหลืองนี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมพริกเวลามันสุกแล้วเนี่ยมันจะทีแรกมันก็เป็นสีเขียวพอมันสุกแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองจะเป็นพริกที่ใช้ในการแต่งสีนะครับผมพวกพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับผมนี่คือพริกที่ผมเคยขายมาราคามันก็จะแตกต่างกันนะครับผมแล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งเนี่ยจะมีอยู่สองขนาดคือเอาพริกขี้หนูพริกจินดาเนี่ย เอามาตากแล้วก็เป็นพริกแห้ง นะครับผมพริกแห้งก็ถ้าพริกขี้หนูพริกจินดาเนี่ยความเผ็ดมันก็จะมากหน่อยแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้าก็จะเป็นพริก พริกยำนี่แหละครับผมเป็นพวกพริกยำพริก พริกยำพริกหนุ่มนี่แหละนะครับผมที่เขาเอามาเป็นเป็นพริกแห้งนะครับผม นี่คือความเผ็ดมันก็จะน้อยกว่าพริกขี้หนูนะครับผมนี่คือเอ่อเรื่องของพริกแห้งนะครับผมคือเขาแปรรูปแล้วไปทำพริกแห้งทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการปลูกเนี่ย การปลูก ก่อนที่เพื่อนๆจะปลูกนะครับผมต้องเข้าใจก่อนนะครับผมพริกเนี่ยต้องการการดูแลตลอดเวลาคือเราต้องดูแลทุกวันอย่างแรกเลยที่ต้องทำทุกวันก็คือรดน้ำทุกวันนะครับผม แล้วก็รายสัปดาห์รายสัปดาห์นี่คือเราต้องฉีดยา ฉีดยาป้องกันแมลงป้องกันเชื้อรานะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องสะพายเป้ถ้าเราปลูกเยอะนะครับผมปลูกเยอะเนี่ยไม่ได้ปลูกไว้กินที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยคือปลูกเพื่อการขายนะครับผมปลูกเพื่อการขาย คือต้องใช้เป้ประมาณยี่สิบลิตรนะสะพายหลังฉีดพ่นนะครับผมถ้าใครจะใช้ สูบโยกนะครับผมสูบโยกที่เป็นแบตเตอรี่ โยกเนี่ยก็อาจจะเบาลงมาหน่อยแต่ก็ใกล้เคียงยี่สิบลิตรนะครับ <coughs> นะครับผม คือการฉีดยาเนี่ยประมาณเจ็ดวันครั้งนะครับผมนี่คือเรื่องการดูแลนะครับผมการดูแลให้น้ำเนี่ยต้องให้ทุกวันนะครับผม และงานมันจะหนักตอนไหน งานมันจะหนักตอนที่เราเก็บพริกพออายุได้สามเดือนเนี่ย เราต้องเก็บไปขายเพราะนั้นพริกขี้หนูเนี่ยเม็ดมันเล็กนะครับผมเม็ดมันเล็ก มันใช้เวลาเก็บ อย่างผมวันหนึ่งเนี่ยทั้งวันนะครับผมทั้งวันเก็บตั้งแต่เช้ายันเที่ยงแล้วก็พักเนี่ยแล้วก็ไปเก็บช่วงบ่ายเนี่ย นะครับผมได้ไม่เกินสามสิบโลนะครับผมได้ไม่เกินสามสิบโลเพราะฉะนั้นการเก็บเนี่ยถ้าเราไม่มีแรงงานพอถ้าเราปลูกเพื่อขายนะครับผมถ้าจะปลูกเพื่อขายเนี่ยเราก็ต้องดูแรงงานในครัวเรือนเราด้วย ว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ยมันมีมันมีคนงานที่จะมารับจ้างเก็บพริกไหม งานที่เขารับจ้างเก็บพริกเนี่ยกิโลละสิบบาทนะครับผมกิโลละสิบบาทเราขายเนี่ยกิโลละห้าสิบพริกขี้หนูนะครับผม พริกขี้หนูพริกจินดาเนี่ยเวลาเราขายนะกิโลละห้าสิบขายส่งนะครับผมขายส่งให้แม่ค้าเนี่ยสี่สิบบาทห้าสิบบาทแต่เราจะหมดไปกับค่าจ้างอย่างต่ำกิโลละสิบบาทนี่คือค่าจ้างถ้าเราเก็บเองนะครับผมเราก็จะเก็บได้ประมาณเนี่ยนะครับผมสามสิบโลห้าสิบโลประมาณนี้คนนึงนะครับผมแต่ถ้ามีสัก สองสาม คนอาจจะเก็บได้เป็นร้อยโลต่อวันนะครับผมนี่คือเรื่องที่คำนวณเลยต้องคำนึงถึงเลยว่าเรามีคนงาน แรงงานในครัวเรือนเราพอหรือเปล่าที่จะปลูกเพราะฉะนั้นปริมาณที่เราปลูกเนี่ยมันต้องอยู่ ว่าเราสามารถหาคนมาเก็บพริกได้ไหมเพราะว่าถ้าเราเก็บไม่ทันนะครับผมพริกมันก็จะเสียหายนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะแดงแล้วก็สุกแล้วมันก็จะร่วงนะครับผมเสียหายไปเปล่าประโยชน์เพราะนั้นก่อนที่จะปลูกเราก็ต้องคำนวณด้วยนะครับผมว่า เรามีแรงงานพอที่จะเก็บไหมนะครับผมไอการฉีดยาการให้น้ำเนี่ยมันมันไม่มันไม่ลำบากมากนะครับผมและพริกที่นิยมในท้องตลาดนะครับผมคือถ้าเป็นตลาดสี่มุมเมืองตลาดใหญ่ตลาดค้าส่งเนี่ย พริกทุกชนิดนะครับผมมีราคาหมดขายได้ทั้งหมดแต่ถ้าอยู่ตลาดบ้านนอกเนี่ย พริกที่เราควรจะปลูกมีอยู่สองชนิดเองคือพริกจินดาพริกขี้หนูนี่แหละครับผมพริกจินดาแล้วก็พริกหนุ่มพริกยำนี่แหละครับผมสีเขียวสีขาวๆเนี่ยนะครับผม สองอย่างแค่นั้นเองมันจะมีพริก ตามแผงตลาดนัดตลาดสดเนี่ยขายพริกอยู่สองอย่างพริกขี้หนูสวนเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมไม่ค่อยมีคนเอามาขายมีบ้างแต่มีมาขายน้อยทำไมถึงมีคนมาขายน้อยเพราะว่าราคามันแพงนะครับผมคนบ้านนอกจะไม่กินพริกแพงเพราะนั้นพริกขี้หนูสวนเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้จริงๆหรือเขาอยากจะเอาไปใช้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจริงๆเนี่ยเขาถึงจะซื้อไปนะครับผมเขาถึงจะซื้อไปเพราะฉะนั้น ตลาดมันไม่ได้กว้างนะครับผมเพราะฉะนั้นตลาดที่เหมาะที่จะปลูกคือต้องปลูกเยอะๆแล้วไปขายตลาดกลางค้าส่งสี่มุมเมือง ซึ่งมันราคาแพงกว่าพริกจินดาสองเท่าพริกจินดาเนี่ย พริกขี้หนูธรรมดาเนี่ยกิโลละห้าสิบบาทพริกขี้หนูสวนเนี่ยกิโลละร้อย บางช่วงเนี่ยสองร้อยก็มีสี่ร้อยก็มีนะครับผมถ้าพริกขี้หนูขาดในในตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมในตลาดสี่มุมเมืองเพราะนั้นนี่คือ อะไรควรจะปลูก พริกชนิดไหนควรจะปลูกพริกที่ควรจะปลูกอย่างที่บอกมีอยู่สองชนิดพริกขี้หนูสวนกับพริกหนุ่มพริกยำพริกพริกเม็ดใหญ่นะครับผมพริกยำพริกเอ่อพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะครับผมซึ่งใครจะเรียกแตกต่างกันไปนะครับผมปลูกแค่สองอย่างเพราะว่าขายได้แค่สองชนิดเองพริกอย่างอื่นขายไม่ได้พริกขี้หนวน ราคาแพงไปพริกหยวก นะครับผมพริกชี้แดงสีเอ่อพริกเอ่อพริกอย่างอื่นเนี่ยอย่างพริกหยวกเนี่ยพริกเหลืองเนี่ยปลูกไม่ได้นะครับผมปลูกไม่ได้เพราะว่าเวลาไอ้พริกเอ่อพริกหยวกกับพริกเอ่อพริกเหลืองเนี่ยราคามันแพงราคามันแพงก็ถ้า ประมาณสักหกสิบแปดสิบบาทนะครับผมกิโลต่อกิโลหกสิบบาทแปดสิบบาทซึ่งมันคนจะไม่ค่อยนิยมนะครับผมคนจะไม่นิยมซื้อมารับประทานนอกจากในเมืองซึ่งเขาเอาไปแต่งหน้าสีเขาเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันถึงจะขายได้นะครับผมถ้าบ้านนอกนะครับผมขายไม่ได้มันจะขายได้อยู่สองชนิดนะครับผม ทีนี้รายได้ในการปลูกพริกเนี่ยไอ้ผมปลูกสองงานเนี่ยรายได้เท่าไหร่ รายได้อาทิตย์ละพันเนี่ยได้แน่ๆนะครับผมอาทิตย์ละพันได้แน่ๆเราเก็บ สามสี่วันเก็บครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งเนี่ย เที่ยวละพันเนี่ยได้แน่ๆนะครับผมต้องได้แน่ๆเลยยี่สิบโลห้าสิบโลเนี่ยนะครับผมต้องได้เงินเงินอาทิตย์ละพันโดยเฉลี่ยอาทิตย์ละพันแล้วอายุของพริกเนี่ยมันเป็นยังไงเราปลูกแล้วเราจะเก็บได้ยาวนานเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็คือในช่วงพริกเนี่ยประมาณสักสองสามเดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บได้อายุสองสามเดือนเริ่มเก็บได้แล้วเก็บได้ยาวนานประมาณปีหนึ่ง ถือว่าปีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางคนบอกว่ามีคนมาบอกว่าถ้าดูแลดีๆอะไรเนี่ยมันจะมีอายุ เก็บได้ถึงสองปีนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าปลูกเพื่อการขายนะครับผม พริกที่เป็นปีที่สองเขาจะไม่เก็บต้นเอาไว้นะครับผมเขาจะไม่เก็บต้นเอาไว้เพราะว่าเอ่อมันจะให้ผลผลิตไม่ดีเขาฟันต้นทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่นะครับผมฟันต้นทิ้งแล้วปลูกใหม่และพริกเนี่ย ถ้าเราทำเพื่อการขายเนี่ยเราจะปลูกซ้ำที่เดิมเนี่ยมันไม่ดีนะครับผมเพราะว่าเชื้อรานะครับผมมันเพราะพริกเนี่ยมันจะมีศัตรูพืชคือ ศัตรูโรคของมันก็คือเชื้อรา มันจะมีเชื้อราสะสมอยู่ในดินเพราะฉะนั้นถ้าเราไปปลูกซ้ำที่เดิมแปลงเดิมเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับผมเราจะต้องใช้ยากำจัดเชื้อราเนี่ยหรือป้องกันเชื้อราเนี่ย ให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ปลูกซ้ำที่เดิมนะครับผมสำหรับการปลูกพริก นะครับผมรายได้ผมก็พูดไปแล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่อง โรคและศัตรูนะครับผมโรคและศัตรูพืชพริกเนี่ยมันจะมีศัตรูก็คือเชื้อราเชื้อราแล้วมันจะทำให้เป็นโรคกุ้งแห้งนะครับผมพวกเพลี้ยไฟนะครับผมเพลี้ยไฟเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องเราถึงจะต้องฉีดเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นมันเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย พริกมันเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเนี่ยหรือจะมีเพลี้ยมาเพลี้ยไฟมารบกวนหรือเปล่าเนี่ยเราไม่สนใจนะครับผมคือเราต้องฉีดทุกเจ็ดวันเพื่อป้องกันไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนนี่คือนิสัยลักษณะของคนปลูกพริกมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครบเจ็ดวันต้องฉีดครบเจ็ดวันต้องปิด ครบเจ็ดวันต้องฉีดยาต้องฉีดยานะครับผมถึงเวลาต้องฉีดไม่ว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับผมมันไม่เป็นก็ป้องกันถ้ามันเป็นก็รักษาลักษณะอย่างนี้นะครับผมคือไม่ว่างเว้นนะครับเพราะฉะนั้น สารเคมีมันเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับผมพริกที่เรากินอยู่เนี่ยสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพริกที่ประเภทเอ่อเขาบอกว่าปลอดสารนี่ก็คือเขาอาจจะประมาณฉีดไปแล้วเกินสิบวันสิบห้าวันแล้วเขาก็เก็บพริกมานะครับผมมันก็เลยทำให้เป็นไร้สารปลอดสารปลอดสารในที่นี้คือเป็นเป็นพริกปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าสารมันอาจจะระเหยละลายไปแล้วในอากาศมันก็เลยเป็นพริกที่ปลอดภัยแต่ฉีดไหมฉีดครับผมเพราะฉะนั้นเนื่องจากพริกเนี่ยมันเป็นพืชอายุสั้นความต้านทานโรคเนี่ยมันมีไม่เยอะมันมันอ่อนแอต่อโรคแล้วเม็ดพริกเนี่ยตอนนี้เราไปซื้อเม็ดเมล็ดพันธุ์มาเนี่ยซองเดี๋ยวนี้น่าจะซองละยี่สิบบาทแล้ว ซองละยี่สิบบาทเนี่ยพริกนั้นเป็นพริกที่มันเป็นลูกผสมมา มันเป็นพริกลูกผสมเพราะนั้นไอ้พริกลูกผสมเนี่ย มันถูกตัดต่อพันธุกรรมมาตัดแต่งพันธุกรรมมาอ่านะครับข้อดีของมันก็คือมันโตเร็วแล้วก็ดกโตเร็วแล้วก็ดกนะครับผมให้ผลผลิตเยอะแต่ข้อเสียคือมันอ่อนแอต่อโรคโรคของมันก็คือเพลี้ยไฟ แล้วก็เชื้อราเชื้อราก็คือโรคกุ้งแห้งคือเราเห็นพริกเนี่ยอยู่ๆมันก็เน่านะครับผมมันก็เน่านั่นแหละคือเชื้อราโรคกุ้งแห้งนะครับผม <coughs> ถามว่าเราสมควรปลูกไหม คือพริกเนี่ยมันเป็นงานที่มันจุกจิก ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบงานจุกจิกงานที่ต้องทำทุกวันดูแลมันบ่อยๆเนี่ย แนะนำว่าอย่าปลูกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นงานหนักพอสมควรจุกจิกพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าในเริ่มต้นใครไม่มีทางเลือกเนี่ยจะปลูกเพื่อเสริมปลูกเพื่อสร้างรายได้ก่อนเนี่ยแล้วก็ปลูกระยะสั้นคือเราจะไม่ปลูกเป็นอาชีพปลูกตลอดไปเนี่ยก็เริ่มได้นะครับผมทำได้นะครับผมเพื่อทำรายได้ไรเพราะว่ารายได้มันดีนะครับผมเพราะว่าราคามันมาตรฐานมาก ราคากิโลละสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยช่วงจังหวะดีๆพริกขาดตลาดเนี่ยบางครั้งกิโลละเป็นร้อยนะครับผมพริกขี้หนูสวนเอ้ยพริกขี้หนูเนี่ยราคามันเป็นร้อยนะครับผมเพราะนั้นมันมีจังหวะฟุกนะครับผมในบางครั้งนะครับผมส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกต้นสน ปลูกต้นสนนะครับผมเก็บผลผลิตเสร็จนู่นนะครับผมเดือนกุมภามีนาเนี่ยหมดแหละ หมดนี่ก็คือหมดฤดูกาลของมันประมาณปีหนึ่งนะครับผมนี่คือวงจรของพริกนะครับผมวงจรของพริกซึ่งใครที่คิดจะปลูกอย่างที่ผมบอก ชอบงานปลูกอย่างนี้ไหมงานที่ต้องทำทุกวันงานจุกจิกทำเรื่อยเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยต้องมีความอดทน สู้งานนะครับผมแล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับผมแดดร้อนๆอย่างเงี้ย เราไปเก็บพริกนะครับผมเราจะมีความอดทนที่จะเก็บพริกได้ไหมเม็ดมันเล็กนะครับผมต้นหนึ่งเนี่ย มันมีเป็นร้อยเมล็ดนะครับผมเก็บมาแล้วเนี่ยอีกอาทิตย์เดียวเนี่ยมันก็จะมีเป็นร้อยเมล็ดใหม่นะครับผมเพราะว่ามันมันเจริญเติบโตเร็วที่เราเก็บเร็วเราต้องเก็บอย่างต่ำเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับผมเพราะนั้นงานมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมมันจะมีออกเป็นรุ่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 นไปนะครับผมรุ่นหนึ่งติดต่อเนื่องกัน สองสาม เดือนเอาพอพักต้นได้เดือนหนึ่งเดี๋ยวมันติดเต็มต้นใหม่อีกแล้วต้องไปเก็บใหม่อีกแล้วเนี่ยครับผมเพราะนั้นแรงงานในการเก็บ ความขยันเนี่ยมันเป็นเรื่องพอสมควรเพราะนั้นความยากมันอยู่ที่ตอนเก็บนะครับผมถ้ามีแรงงานมีลูกจ้างเนี่ยครับผมมีคนงานคอยช่วยนะครับผมจ้างเขากิโลละสิบบาทเราเอาไปขายกิโลละห้าสิบมันยังเหลือเหลือเหลือพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าเก็บเองส่งตลาดนัดตลาดใกล้บ้านเนี่ยพื้นที่สองงานกำลังพอดีใช้แรงงานในครอบครัวพ่อแม่ลูกสองคนเนี่ยครับผมเรามีอยู่ สามสี่ คนเนี่ยเก็บได้นะครับผมแต่ว่า มันก็ต้องใช้ความอดทนในการที่จะเก็บนะครับผมในการที่จะเก็บเพราะว่าตอนนี้อากาศสมัยนี้นะครับผมแค่ตอนเช้าๆนะครับผมทำงานแค่สองชั่วโมงเนี่ยเราก็แทบจะทนแดดไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะนั้นก็เพื่อนๆก็เอาไปคิดดูนะครับผมเอาไปวิเคราะห์ดูว่าเราเหมาะที่จะปลูกพริกไหมนะครับผมแต่ราคาดีขายง่ายนะครับผมเพราะว่าพริกเนี่ยใช้ทุกวันใช้ทุกครัวเรือนใช้ทุกบ้านนะครับผมยังไงก็ขายได้นะครับผมที่เขาไม่ปลูกกันเยอะเนี่ยนะครับผมเพราะว่าเวลามัน เออมันไม่มีคนงาน มันไม่มีคนงานนะครับผมแล้วถ้าเราปลูกเกินสามไร่สี่ไร่ห้าไร่หรือสิบไร่เนี่ย มันต้องวิ่งไปส่งตลาดกลาง ตลาดค้าส่งอย่างสี่มุมเมืองหรือตลาดไทยตลาดศรีเมืองราชบุรีพวกนี้มันต้องวิ่งไปส่งที่ตลาดใหญ่ถ้าเราปลูกเยอะแต่ถ้าปลูกไม่เกินไร่เนี่ย เราสามารถที่จะขายในชุมชนในตำบลตลาดนัดตลาดสด ขายส่งให้แม่ค้า ได้สบายมากถ้าไม่เกินหนึ่งไร่แต่ถ้ามากกว่านั้นมันเป็นเกษตรธุรกิจนะครับผมต้องมีแรงงานพอสมควรนะครับผมที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาไปคิดดูนะครับผมว่า เราจะปลูก ดีหรือไม่ปลูกดี